สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดู ตัวนี้เรียกว่ามังกรดำนะคะ เป็นแคคตัสมังกรดำ ตอนแรกที่เราซื้อมาเนี่ย มีความยาวอยู่ประมาณเนี่ย เนี่ยนะคะ เนี่ย มีความยาวอยู่ประมาณนี้ แล้วก็มีก้านเดียวอย่างเงี้ย ก็คือตอนแรกที่เราซื้อมานะคะ ก็จะปลูกใส่แบบนี้ ตอนนี้เรานำมาขยายพันธุ์โดยที่ปลูกเอาไว้ เขาก็เริ่มยาว เวลาเขายาวมากๆขึ้นเนี่ย เนี่ย ต้นนี้นะคะ เนี่ย ก็คือยาวมาทางนี้นะคะ เพื่อนๆดูนะคะ เนี่ย ยาวมาทางนี้ แล้วก็มา นี่ ปลายก็คือตัวนี้นะคะ ส่วนต้นนี้เนี่ยคือกระถาง อีกกระถางหนึ่งเหมือนกัน ก็คือเราเด็ดกิ่งแบบนี้นะคะ กิ่งแบบเนี้ยมาชำในกระถาง มาปลูกในกระถาง แล้วก็กิ่งนี้ก็คือต้นนี้นะคะเนี่ย ต้นเนี้ยพาดมา เพื่อนๆดูนะคะ พาดมาแล้วก็อ้อมขึ้นมาเนี่ย พาดมาปลาย ตรงปลายเนี่ยเห็นไหม เขาเรียวเล็กเพราะว่าเขาเลี้ยงไม่ไหวต้นยาวเกิน เราก็เลยเอามาใส่ไว้ในกระบะ ในกระบะก็เลยฝังลงไปสองข้างด้านนี้ต้นหนึ่ง ด้านนี้ต้นหนึ่ง แล้วเขาก็วนสลับกัน เพราะเขายาวมาก เวลาฝังปุ๊บเนี่ย แล้วรากเขาก็ออกเนี่ย ให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนะคะเนี่ย เขาเป็นรากอากาศ ตรงนี้เนี่ย รากออกมา ตรงนี้เราก็เลยเอาดินนะคะ เนี่ย มากบๆให้รากเขาได้ดูดอาหาร ตอนนี้เนี่ย ขยับเนี่ย เราขยับเนี่ย แน่นแล้วนะคะ รากเขายึดกับดินแล้วแล้วเขาก็เลยมามีหน่อ แตกหน่อตรงนี้ขึ้นมา ตอนนี้หน่อก็ยาวแล้ว ให้เพื่อนๆดูว่า ถ้าสมมุติว่าเขายาว แล้วเรายังไม่ได้ตัดเป็นท่อน เราเคยตัดนะคะ ตัดตัวเนี้ย ตัดเป็นท่อนๆ แล้ววางให้แห้ง พอดีช่วงที่ตัดน่ะ เป็นหน้าฝน ปรากฏว่าเขาเน่า แต่ถ้าสมมุติว่าแบบนี้นะคะเนี่ยเดี๋ยวเราจะเด็ด เด็ดแล้วก็นำไปขยายพันธุ์ แบบเนี้ย ถ้าเด็ดตรงช่วงหน่อที่เขาขึ้นมา ให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนะคะเนี่ย ตรงเนี้ย เดี๋ยวเราจะตัดตรงนี้ จะไม่ค่อยมีปัญหานะคะ ถ้าเราตัดอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราสมมุติว่าเรามาตัดเป็นท่อนๆ อย่างกับตัดตรงนี้เนี่ย ท่อนนี้ขาดท่อนหนึ่ง ตรงนี้ขาดท่อนหนึ่งนะเนี่ย อย่างเงี้ย ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนจะเน่าง่าย ต้องระวังในการตัด เมื่อตัดแล้วต้องใช้ ปูนแดงที่กินกับหมากทา และวางทิ้งไว้จนแห้ง ก็ประมาณสัก ครึ่งเดือนนะคะ เราจะนำมาปลูกได้นะคะ เพื่อนๆดูนะคะ อย่างเงี้ยก็คือ เดี๋ยวตัดตรงโคนตรงนี้ได้เลย จาก กิ่งนี้ก็ตัดได้แล้วค่ะเนี่ยกิ่งเนี้ย แต่ส่วนกิ่งนี้ยังเล็กไป เดี๋ยวเราจะตัด กิ่งนี้แล้วกัน กิ่งนี้ที่ใหญ่ กับ กิ่งนี้ นะคะ เพื่อขยายพันธุ์ แคคตัสมังกรดำ เดี๋ยวตามมาดูเลยจ้า ก่อนตัดนะคะ เราจะใช้ มีด เช็ดแอลกอฮอล์ก่อนนะคะ มีเช็ดแอลกอฮอล์แล้ว เราก็จะมา ตัดนี่ ตัดตรงคอนี้เลยจ้ะ นี่ แค่นี้นะคะ นี่คือ ตัดเสร็จแล้ว อ๋อ อันนี้เขาอยู่ อ่า ต้นนี้นะคะ เขาอยู่ใกล้ๆดินติดดิน เขาเลยมีรากออกมา ตัดแล้ว วางทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลย ของเราวางไว้นี่เลย ตัดแล้วก็วางไว้ วางพาดเอาไว้ วางทิ้งไว้เลย ก็อันนี้ก็เราจะมาตัดอีกหน่อหนึ่งนะคะ นี้เราจะตัดหน่อนี้นะคะ นี่ หน่อนี้ อันนี้ เป็นหน่อที่ ยาวแล้ว เดี๋ยวเรามาตัดได้เลยค่ะ อ่า นี่นะคะเพื่อนๆเราจะตัด ตัวนี้ตัดไม่ยาก นี่ นิดเดียวแค่นี้ เสร็จแล้วเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะ นี่ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราตัดเสร็จแล้วเราก็วางทิ้งไว้นี่เลยค่ะ วาง ตัดเสร็จแล้วเราวางไว้ ตรงนี้ไปเลย เหมือนกันสองอัน นี่ ตัดแล้วก็วางพาดเอาไว้นี่เลย วางไว้อย่างเงี้ย ตรงอื่น แล้วเราก็ทิ้งไว้โรงเรือน ช่วงนี้เรายัง ไม่ให้น้ำถูกนะคะ เรายังไม่รดน้ำ เราจะทิ้งเอาไว้สัก ให้ได้สักอาทิตย์หนึ่งนะคะ แล้วเราถึงจะให้ถูกน้ำได้ แต่ถ้าไม่ใช่เป็นการตัดหน่อ เป็นการตัด ลำต้นที่ยาวๆให้เป็นท่อนๆ เพื่อนๆต้องทิ้งเอาไว้ ให้ถึงสักครึ่งเดือนด้วยนะคะ มันถึงจะแห้งดีจ้ะ แต่ถ้าครึ่งเดือนแล้วแผลยังไม่แห้งดี ต้องวางจนแผลแห้งนะคะ จึงจะนำไปปลูกได้ วันนี้มา ดู กิ่งชำที่เราเสียบไว้ นี่ก็ผ่านมาได้สักพักหนึ่งละ เป็นเดือนแล้วค่ะ ให้เพื่อนดู ว่าที่วันนั้นเราเสียบไว้กิ่งนี้ กับกิ่งนี้ กิ่งนี้เนี่ย แตกยอดใหม่ออกมาแล้วเนี่ย นี่คือ นี่คือยอดใหม่ที่เขาออกมา นี่ กิ่งนี้ก็ยาวขึ้นกว่าเดิม ส่วนมียอดเก่าอีกอันหนึ่งก็คืออยู่อันนี้ เพื่อนๆอย่าปลูกลึกนะคะ ที่วันนั้นที่เราทิ่มไว้เราก็จิ้มไว้แค่หน่อยเดียว เนี่ย อย่างเงี้ยเขาชอบถ้า เราปลูกลึก รากเขาก็จะเน่าได้ ช่วงนี้หน้าฝนต้องระวังมากๆเลย คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆถูกใจช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ